สวัสดีครับพบกับรายการทันเทรนด์ลงทุนทอง Special ครับคลิปนี้คลิปพิเศษพลาดไม่ได้นะครับวันนี้เราจะไปดูในส่วนของภาพรวมนะครับผมนะ ของตลาดทองคำนะครับที่มักจะเกิดขึ้นในช่วงของเดือนสิงหาคมเนาะเรามาเจาะดูกันว่านะครับประมาณ10ปีย้อนหลังเนี่ยนะครับในช่วงของ period เดือนสิงหาคมมันมีการแกว่งตัวของทองคำมีนัยยะสำคัญอะไรนะครับส่วนใหญ่เป็นเทรนด์ขาขึ้นหรือขาลงนะครับและ seasonal ส่วนทองคำส่วนใหญ่ในช่วงของเดือนสิงหาคมเนี่ยเป็นอย่างไรนะครับแล้วก็ตอนนี้เองเนี่ยนะครับเรามองว่าแนวรับแนวต้านใหญ่ๆของเดือนสิงหาคมมองไว้ที่เท่าไหร่นะครับหากท่านผู้ฟังพร้อมแล้วก็รับชมรับติดตามกันได้เลยครับ
รักแน่ ไม่มี expire ทองคำแท่งสั่งทำพิเศษ ดีไซน์ภาพ คำบอกรัก ทองคำแท่งออสสิริส 96.5% บริการ packaging พิเศษทุกออเดอร์ ลิงก์อยู่ใต้คลิป คลิกเลย
มาเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของภาพรวมราคาทองคำทุกเดือนสิงหาคมเนาะไม่ว่าจะเป็นสิงหาคมปี 2024 ปี 2023 เรามาดูกันว่านะครับในช่วงของเดือนสิงหาคมนะครับย้อนหลังไป10 ปีแล้วเนี่ยนะครับเทรนด์ส่วนใหญ่ของเดือนสิงหาคมเนี่ยเป็นอย่างไรนะครับเดี๋ยวเราจะไปเจาะลึกนะครับในส่วนของ 10 ปีล่าสุดเลยแล้วกันนะครับผมย้อนหลังนะในส่วนของภาพรวมของตลาดทองคำในช่วงของเดือนสิงหาคมครับนี่ก็คือกราฟนะครับในส่วนของ time frame ราย 1 วันนั่นเองนะครับก็จะสะท้อนถึงราคาทองคำนะครับนับตั้งแต่วันที่ 1 สิงหาคมนะครับไปจนถึงวันที่ 31 สิงหาคมเลยนะครับซึ่งเราก็จะเปิดใช้ time frame นี้ในการดูพฤติกรรมนะครับการเคลื่อนไหวของราคาทองคำเนาะนะครับเริ่มจากในปี 2015 เลยนะครับเราจะเห็นว่าตัวราคาทองคำโลกเนี่ยนะครับถือว่า ก็มีการปรับตัวอยู่ในเทรนขาขึ้นนะพอสตาร์ทเข้าเดือนสิงหาคมเนี่ยก็ปรับขึ้นตลอดทั้งเดือนเลยนะครับผมนะจนในช่วงของปลายเดือนอาจจะมีย่อมาบ้างนะครับแต่ว่าจุดสูงสุดของ เดือนอยู่ในช่วงของ period ปลายเดือนเนาะฉะนั้นตัวนี้เรา firm ว่ามันเป็นเทรนขาขึ้นนะครับในช่วงของเดือนสิงหาคมในลักษณะ sideway up นะครับในช่วงของปี 2016 นะครับถ้าจะซึมมันก็ซึมเลยนะครับในช่วงของเดือนสิงหาคมนะครับก็ค่อยๆซิกแซกลงไปเรื่อยๆเนาะจากต้นราคาต้นปีต้นเดือนเนี่ยนะครับก็จะอยู่สูงหน่อยนะครับพอมาประมาณปลายเดือนก็มีการย่อลงไปเรื่อยๆแล้วก็ต่ำกว่าประมาณต้นเดือนด้วยนะครับอันนี้เราฟันไว้ลงนะครับปี 2017 นะครับปรับตัวขึ้นตลอดทั้งเดือนนะครับอันนี้ขาขึ้นปี 2018 นะครับไหลลงตลอดทั้งเดือนปี 2019 ปรับตัวขึ้นปี 2020 เนี่ยครับก็มีการชะลอลดลงเห็นได้ชัดเจนเลยนะครับปี 2021 นะครับก็ค่อยๆทะยานปรับตัวขึ้นเนาะนะครับปี 2022 ไหลลงนะครับปี 2023 ก็ไหลลงเช่นกันนะครับผมนะปี 2024 นะครับปรับตัวขึ้นนะครับผมนะสรุปทั้งหมดทั้งมวลนะครับใน 10 ปีล่าสุดของเดือนสิงหาคมนะครับทองคำนะครับมีลักษณะ sideway up นะครับ5ครั้งหรือพยายามจะปรับตัวขึ้นเนี่ย5ครั้ง แล้วก็มีความพยายามในการปรับตัวลงเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 5 ครั้งหรือ5ปีนะครับผมนะฉะนั้นสรุปเลยนะก็คือพฤติกรรมในโซนการเคลื่อนไหวของเดือนสิงหาคมนะครับย้อนหลังไปประมาณ 10 ปีณ period ดังกล่าวนะครับทองคำมีแนวโน้มในการปรับตัวขึ้น 50% มีแนวโน้มในการปรับตัวลง 50% ก็ครึ่งๆเลยนะครับผมนะถือว่าเป็นตลาดที่ไม่สามารถจับทางได้นะครับไม่เหมือนเดือนมกราคมเนาะที่เรายังฟันว่าเฮ้ยประมาณ 70-80% เนี่ยส่วนใหญ่มันเป็นเทรนขาขึ้นอันนั้นนะฟันง่าย แต่เดือนสิงหาคมเนี่ยนะครับมันเป็นอัตราส่วน 50-50 เนาะก็เลยเดายากนิดหนึ่งนะครับสำหรับเดือนสิงหาคม แต่ทีนี้มาดูในส่วนของ Gold Seasonal กันหน่อยนะครับผมในช่วงของ period สิงหาคมนะทีนี้เราไม่ดู 10 ปีย้อนหลังละ เรานับไปตั้งแต่ปี 1975 ถึงปี 2021 เลยนะครับเรามาดูในส่วนของกราฟกันก่อนนะกราฟมันเป็นข้อมูลของเดือนนะฮะหลายๆเดือนนะครับหลายๆปีนะครับเก็บข้อมูลมานะครับผมนะถ้านับรวมก็โอ้โหหลายปีนะครับรวมกันก็ประมาณ 30-40 ปีเนาะเราก็จะเห็นว่าเฮ้ยหลายๆ ปีมันก็มีขึ้นมีลงนะครับในช่วงของ period เดือนดังกล่าว แต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลส่วนใหญ่แล้วเนี่ยนะครับในช่วงของประมาณสิงหาคมนะฮะในช่วงของประมาณช่วงประมาณต้นเดือนสิงหาเนี่ยอาจจะมีการย่อลงไปบ้างนะอันนี้เป็นภาพรวมใหญ่เลยนะครับมันจะใหญ่กว่า 10 ปีที่เราดูล่าสุดเนาะนะครับภาพรวมใหญ่แล้วส่วนใหญ่จะมีการย่อของปลายเดือนนะครับพอเข้าเดือนสิงหาจะมีการย่อแล้วก็นะพอเข้าสู่นะครับช่วงประมาณกลางเดือนปลายเดือนมันจะมีแนวโน้มในการปรับตัวขึ้นเปอร์เซ็นต์ในการปรับตัวขึ้นมีค่อนข้างสูงนะครับผมนะนี่ก็คือภาพรวมใหญ่ของหลายๆปีนะครับแต่เมื่อสักครู่นี้นะครับเป็นภาพรวมที่เราเก็บรวบรวมมานะครับสำหรับ 10 ปีล่าสุดเนาะนะฉะนั้นสิงหาคมนะครับก็ยังเป็นเดือนที่ราคาทองคำนะครับผมนะฮะก็ส่วนใหญ่แล้วถ้าสรุปจากบทความหรือสถิติแล้วเนี่ยส่วนใหญ่มันจะมีแนวโน้มในการปรับตัวขึ้นมากกว่าลงนะครับแต่ในช่วงของ 10 ปีล่าสุดเนี่ยนะครับส่วนใหญ่นะครับเป็นในลักษณะนะครับขึ้น 50 ลง 50 ไม่สามารถระบุเทรนด์ใหญ่ได้ชัดเจนเนาะนะครับแต่ว่าเทรนด์ใหญ่มันเป็นเทรนด์ขาขึ้นแหละ ทีนี้เรามาดูในส่วนของภาพรวมของเดือนสิงหาคมกันหน่อยว่าปัจจัยอะไรที่เราจะต้องติดตามกันต่อ แน่นอนนะครับว่าจะมีในเรื่องของดีลการค้านะครับระหว่างอเมริกากับจีนนะครับตอนนี้หลาย ๆประเทศเนี่ยนะครับได้ข้อตกลงการค้าหมดละเหลือกับบางประเทศเท่านั้นนะครับผมนะและตอนนี้เองก็ทั่วทั้งโลกเนี่ยอาจจะจับตาดูในส่วนของดีลการค้านะครับระหว่างอเมริกากับจีนที่มีการยืดออกไป ซึ่งเราน่าจะเห็นความชัดเจนในช่วงของประมาณ วันที่ 12 สิงหาคมเนาะนะครับก็มาดูกันว่าโอเคบทสรุปก็คืออเมริกานะครับมีการเก็บภาษีกับจีนเนี่ยเท่าไหร่นะครับผมนะฮะยังอยู่ในระดับ rate สูง over ไหมนะครับผมนะฮะถ้าเกิดว่าเขาปรับตัวนะครับให้เท่ากับหลายๆประเทศนะครับ เท่ากับไทย 20-30% โอเคอันนี้รับได้แต่ถ้าปรับตัวเป็นแบบ50แบบ100อะไรแบบนี้นะครับก็อาจจะทำให้ความกังวลของตลาดทองคำมันกลับขึ้นมานะครับผมนะตรงนี้เองอาจจะเป็นบวกต่อทองคำ นะครับผมนะฮะแต่นะครับถ้าเกิดว่าจีนได้ดีลดีมากๆเลยนะครับผมนะก็อาจจะทำให้ในส่วนของทองโลกชะลอตัวลงมาได้นะครับนี่ก็เป็น key หลักแหละที่เราจะต้องจับตาดูกันต่อเดือนสิงหาคมนะครับแล้วก็รวมไปถึงในส่วนของตัวเลขแรงงานของฝั่งสหรัฐด้วยแล้วก็ตัวเลขเงินเฟ้อนะครับผมนะฮะก็จะต้องเป็นสิ่งที่เราจะต้องติดตามกันต่อว่าภาพรวมเงินเฟ้อมันลดลงไหมนะครับถ้าเงินเฟ้อในช่วงของเดือนกรกฎาคมที่มี report ช่วงเดือนสิงหาเนี่ยมันยังอยู่สูงอยู่มันก็อาจตัดโอกาสที่ทำให้เฟดลดดอกเบี้ยได้แบบนี้มันจะกดทองคำนะครับแต่ถ้าภาพรวมของตัวเลขตลาดแรงงานนะครับออกมาแย่เหลือเกินตัวเลขเศรษฐกิจเริ่มออกมาแย่อันนี้อาจจะเป็นปัจจัยบวกต่อทองคำนะครับในระยะสั้นได้นะครับผมนะฉะนั้นในเดือนสิงหาคมนะครับผมนะหากเรามาดูในส่วนของเทรนด์แล้ว megatrend มันยังเป็นเทรนด์ขาขึ้นอยู่นะครับสำหรับกราฟราย month นะครับแล้วก็กราฟราย week แต่ตอนนี้มันอาจจะติดนะครับในเรื่องของการที่ตลาดยังเป็นตลาด sideway อยู่นั่นเอง sideway ก็คือว่าตลาดนะครับยังคงแกว่งตัวอยู่ในระดับนะฮะคงที่นะครับก็คือว่ายังไม่สามารถผ่านแนวต้านใหญ่ๆไปได้ไม่ว่าจะเป็นแนวต้าน 3,450 นะครับถ้าเดือนสิงหาคมนี้นะครับเราก็อาจจะประเมินแนวต้านเนาะสูงสุดเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 3,450 ในเบื้องต้นนะครับผมนะฮะลองลงมาก็อาจจะเป็นแนวรับที่อาจจะเห็นได้ง่ายๆหน่อยเนาะก็คือประมาณ 3,400 นะครับผมนะลดหลั่นลงมานะครับแล้วก็ในส่วนของแนวรับใหญ่เดือนสิงหาคมนะครับก็อาจจะเห็นแถวๆประมาณสัก 3,200 นะฮะ50 ดอลนะครับที่อาจจะปรับตัวลงมาได้นะครับแต่ทางนี้ทางนั้น 3250 จะไม่เห็นนะถ้ายังไม่หลุด 3,268 ดอลลงมานะครับผมนะและจุดต่ำสุดที่เราคาดว่าสิงหาอาจจะเห็นเนี่ยก็คือประมาณนะฮะ 3,200 เนาะนะครับผมนะ 3,200 นะครับที่น่าจะมีโอกาสให้มาให้เห็นถ้าหลุดนะครับ 3,250 นะวงเล็บถ้าหลุดถ้าไม่หลุดก็ยังไม่เห็นก็ยังคงเล่นอยู่ในกรอบนี่แหละประมาณ 3,300 เนาะนะครับวิ่งไปก็อาจจะเป็นประมาณ 3,450 ที่เดิมนะครับตลาดยังคง sideway อยู่นะฮะ แล้วก็ในส่วนของภาพรวมตอนนี้นะครับ ตลาดทองคำมองอย่างไรนะครับผมนะถ้าภาพรวมตอนนี้ระยะสั้นเนี่ย เราหวังว่าขอให้เขายืนเหนือ 3,268 ได้ซึ่งมีการ test มาล่าสุดเมื่อวันที่ 31 กรกฎาคมเนาะนะครับตราบใดที่ยังไม่หลุดต่ำกว่าโซนแนวรับนี้นะครับแล้วก็มีแนวรับสุดท้ายแถวๆประมาณ 3,240 3,250 นะครับหรือง่ายๆราคาทองไทยยังไม่หลุด 55,000 เราก็ยังถือว่าโอเคนะครับเขาก็อาจจะเป็นจุดซื้อที่ดีจุดหนึ่งได้นะครับใน period ช่วงนี้นะครับผมนะโดยมีเป้าอย่างสั้นๆเลยนะครับ 3,300 350 ตรงนั้นเนี่ยราคาฝั่งรับซื้อคืนทองไทย อาจจะเห็นได้ราวประมาณ 51,500 บาทได้อีกครั้งหนึ่งเลยนะครับสำหรับตอนนี้นะครับเป็นเทรนขาขึ้นแล้วหรือยังนะครับสรุปตอนนี้ก็ ภาพรวมระยะกลางระยะยาวเนาะมันเป็นเทรนขาขึ้นอยู่แล้ว แต่ระยะสั้นนะครับก็จะต้อง confirm ก่อนนะให้มันทะลุ 3350 หรือราคาทองไทยต้องทะลุ 51,500 ไปก่อน ตรงนี้จะ confirm เป็นเทรนขาขึ้นนะครับแต่ตอนนี้ต้องซื้อด้วยความหวาดระแวงเพราะว่าเป็นตลาดขาลงนั่นเองเห็นไหมครับว่ากราฟแท่งเทียนตอนนี้หลุดจากเส้นค่าเฉลี่ย 50 วันและ 100 วันใน time frame ราย 4 ชั่วโมง และเคลื่อนไหวใต้กลุ่ม cloud ดาวคุโมะขาลงแล้ว ตรงนี้จะทำหน้าที่เป็นแนวต้านเลยตราบใดยังไม่ผ่าก้อนเมฆมรสุมก้อนนี้ไปนะครับยังเป็นเทรนขาลงอยู่ ตลาดก็อาจจะมา test ก้อนเมฆแล้วลงต่อได้นะครับฉะนั้น key มันจะอยู่ที่ 3350 เลย ถ้าแทงทะลุก้อนเมฆแทงทะลุเส้นค่าเฉลี่ยไปได้ตรงนี้เรานับว่าเป็นเทรนขาขึ้นนะครับผมนะเราจะ follow buy ตามนะครับตอนนั้นเราจะ buy ได้อย่างสบายใจ แต่ตอนนี้อาจจะ buy แบบได้เกรงใจหน่อยนะครับ buy แบบ buy สั้นๆเท่านั้นเนาะเช่นเมื่อเช้าซื้อ 3380 ท่านอาจจะรอออกแล้วนะครับแถวๆประมาณ 3,300 3,330 3,315 เนี่ยในเบื้องต้นแค่นี้นะครับผมนะฮะ แล้วก็ในส่วนของแนวรับนะครับก็แนวรับใหญ่ๆเนี่ยของเดือนสิงหาคมนะครับก็ลุ้นละกันว่าไม่ให้หลุด 3,250 ถึง 3,240 เนาะนะครับหรือ 50,500 ถ้าหลุดเมื่อไหร่เนี่ยเป็นเทรนขาลงจ๋าเลยนะครับเราอาจจะเห็นราคาทองคำกลับไปที่ 50,000 นะครับ Gold Spot อาจเห็นประมาณ 3,200 เนาะฉะนั้นมันจะมี key 2หลักครับผมนะฮะ จะเป็นขาขึ้นก็ต่อเมื่อแทงทะลุ 3350 จะเป็นเทรนขาลงได้ต่ออีกก็ต่อเมื่อหลุด 3250 นะครับผมนะแต่ถ้าเกิดว่ายังไม่หลุด 3250 เรายังให้โอกาสเขา rebound ขึ้นไปต่อได้นะครับสำหรับเดือนสิงหาคมนะครับเป้าอย่างมากสุดเนี่ยนะครับก็อาจจะเห็นเราประมาณ 3,300 3,400 ดอลเนาะอย่างมากสุดอาจจะเห็นประมาณ 3,450 ดอลเป้าด้านล่างอาจจะเห็นอย่างมากสุดนะครับก็คือ 3268 ต่ำสุดก็อาจจะเห็นประมาณ 3,200 ที่เราอาจจะเห็นกันนะครับผมนะนี่เป็นเป้าประมาณการเบื้องต้นเนาะนะครับราคาก็ให้เป็นในรูปแบบนี้นะครับผมนะโอเคเนาะนะครับเราเห็นแล้วเนาะในส่วนของ seasonal ทองคำของเดือนสิงหาคมนะครับภาพรวมใหญ่นะฮะถ้ารวมหลายๆปีโอเคมันยังเป็นเทรนขาขึ้นแหละนะครับแต่นะครับถ้าดูในส่วนของตัวนะฮะสั้นๆหน่อยนะ10 ปีย้อนหลังก็อาจจะเป็นในลักษณะที่เรายังเดาทิศทางไม่ได้เพราะว่าแต่ละปีก็ขึ้นแต่ละปีก็ลงนะครับผมในอัตราส่วนที่เท่ากันก็คือ 50-50 นั่นเองนะครับผมนะแล้วนี่ก็คือภาพรวมของทองคำเดือนสิงหาคมนะครับผมนะฮะแล้วก็กรอบแนวรับแนวต้านใหญ่ๆนะประจำเดือนนะครับผมนะสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนครับแล้วพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ
เทรดทองออสสิริซื้อง่ายขายไว เริ่มต้น 1 บาททอง ซื้อขายราคาเรียลไทม์ฟรีค่าบล็อกเพิ่มโอกาสทำกำไรคูณ 2 ที่ปรึกษาการลงทุน 21 ชั่วโมง